ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมรายการทุกท่าน วันนี้กับผมศาสนาจารย์อมรินทร์รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาส มาแสดงความคิดเห็น ไม่อยากใช้คำว่าบรรยายธรรมนะครับ เรามาเล่าสู่กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ผมเอง กำเนิดถือกำเนิดมาในประเทศไทยนะครับ เพื่อนฝูงต่างๆที่เรารู้จักคบค้าสมาคมด้วยก็เป็นชาวพุทธเสียส่วนใหญ่ เราได้คบค้ากับศาสนิกต่างศาสนามากมายนะครับ ทุกๆคนที่เป็นมนุษย์ด้วยกันโดยเฉพาะมนุษย์ชาวไทยที่เราอยู่ในสังคมประเทศไทยด้วยกันเนี่ยนะครับก็มีความเชื่อ มีนับถือศาสนาที่แตกต่างกันมากมาย แต่นับได้ว่าเป็นบุญอย่างยิ่งนะครับที่ประเทศไทยของเรามีองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นองค์เอกระเอกอัครศาสนูปถัมภกคือท่านพระองค์ท่านสนับสนุนการปฏิบัติธรรมของทุกศาสนาให้มีสิทธิเท่าเทียมกันและอย่างเป็นอิสรภาพทุกคนมีสิทธิประกอบพิธีศาสนกิจของตนเองตามความเชื่อได้อย่างเสรี ประการสำคัญก็คือว่า ทุกๆศาสนาเนี่ยนะครับก็จะมีพิธีกรรมมีวิธีการดำเนินพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆกันมีรูปแบบอัตลักษณ์รูปร่างต่างๆกันมีการใช้ชีวิตวิธีแนวทางที่ต่างๆกัน <coughs> ก็ผมอยากจะเสนอความคิดเห็นนะครับว่า ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติยืนยันได้ชัดเจนนะครับว่าความขัดแย้งทางศาสนาเนี่ยเรามีสงครามศาสนาเกิดขึ้นมาบ่อยมากแล้วก็แต่ละครั้งมีความสูญเสียมากมายมหาศาลที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งก็คือว่าคนที่เคร่งครัดในศาสนาซึ่งพยายามจะเป็นคนดีมีคุณธรรมเนี่ย ถูกชักจูงถูกนำพา ใช้คำว่าศาสนาไปในทางที่ผิด ผมจะไม่กล่าวถึงชื่อศาสนาไหนๆนะครับแทบทุกศาสนามีความขัดแย้งด้วยเหตุของศาสนานี้เป็นประจำ โชคดีมากๆนะครับที่ผมได้เกิดมาในประเทศไทย ทุกศาสนาในประเทศไทยมีโอกาสที่จะได้แสดงหรือว่าประกอบพิธีกรรมทางศาสนาของตนเองได้โดยมีจุดศูนย์รวมร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งคือองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์ทรงมีหลักปรัชญาในการดำเนินชีวิตมอบให้กับทุกศาสนิกชนศาสนิกชนทุกศาสนาในประเทศไทยเป็นจุดร่วมซึ่ง หลีกเลี่ยงความขัดแย้งต่างๆนานา เกี่ยวกับพิธีกรรมเกี่ยวกับการแต่งตัวแต่งกายเนี่ยพระองค์มองข้ามทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ผมตั้งใจจะพูดวันนี้นะครับก็คือว่า คำว่าศาสนาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับ <coughs> มันคือปรัชญาในการดำเนินชีวิต สำคัญมากนะครับคือต้องเป็นสากล คำว่าศาสนาพระศาสดาทุกพระองค์ที่ลงมาไม่ว่าจะเป็นศาสนาใดๆนะครับท่านลงมาโปรดสัตว์โลก พวกเรามักจะติดยึด ว่าเป็นพระศาสดาของเรานี่ศาสนาของเรานี่ศาสนาของเธอพิธีกรรมของฉันถูกต้องใครทำผิดจากพิธีกรรมของเราแล้วก็เกิดความขัดแย้งกัน เราต้องมองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปให้หมด มองข้ามสิ่งเหล่านี้ไปให้ได้ พระศาสดาทุกศาสนานะครับที่ลงมาผมเชื่อนะครับความเชื่อของผมผมให้คำนิยามของคำว่าพระศาสดาเนี่ยคือเป็นปางอวตารของพระผู้เป็นเจ้า ในโลกนี้ไม่มีใครเลยสักคนเดียวที่เห็นพระผู้เป็นเจ้า ทุกคนจะเข้าถึงพบเห็นพระผู้เป็นเจ้าได้โดยผ่านทางองค์พระศาสดาของตนเท่านั้น พระองค์ทรงสอนให้สัตว์โลกหรือว่ามนุษย์ซึ่งเป็นสัตว์โลกที่ถือว่าประเสริฐที่สุดเนี่ยนะครับได้รู้รู้หลักการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง แล้วอะไรคือแนวทางที่ถูกต้องในการดำเนินชีวิตที่จะปราศจากความขัดแย้ง สิ่งนั้นต้องเป็นสากล ต้องเป็นสากลจะเอาความขัดแย้งความแตกต่างของรูปลักษณ์ภายนอกของพิธีกรรมมาอ้างเหตุให้เกิดความขัดแย้งนั่นไม่ใช่ศาสนา คนที่คิดว่าตัวเองเคร่งครัดในศาสนาแล้วเอาศาสนามาทะเลาะกับชาวบ้านหรือว่าทะเลาะกับศาสนาอื่นแปลว่าเป็นคนไม่มีศาสนา วิธีการง่ายๆที่จะคิดคือว่า พิธีกรรมเราต้องถือว่าเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับคนเราอาจจะชอบอาหารรสชาติต่างกันชอบการแต่งกายต่างกันการเป็นอยู่พื้นเพของ <coughs> ภูมิศาสตร์ในแต่ละท้องถิ่นแตกต่างกันวัฒนธรรมประเพณีก็แตกต่างกันแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันทั่วโลก รอยยิ้ม แสดงถึงความสุข หน้าเบื้องหน้านิ้วคิ้วขมวดตาแดงขึ้นมา เป็นภาษากายซึ่งคนทุกคนเห็นก็รู้ว่านี่คือคนที่กำลังโกรธ สิ่งที่มันเป็นศาสนานี่มันจะต้องเป็นสิ่งที่เป็น ส่วนรวมนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะต้องยอมรับเหมือนกันหมดทุกคนต้องการความรักทุกคนต้องการความสุขทุกคนต้องการดำเนินชีวิตอย่างเป็นปกติสุข ประการสำคัญ ที่เป็นบ่อเกิดของความขัดแย้งที่สุดในมนุษยชาติก็คือความโลภ ความโลภเกิดจากอะไรนะครับเพราะการแสวงหาความสุข มนุษย์ทุกคนอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็น ในทุก จิตวิญญาณของมนุษย์จะคิดสิ่งเหล่านี้ เมื่อกี้ผมพูดถึงว่าความเป็นมนุษย์นะครับแต่จริงๆแล้วในสัตว์เดรัจฉานหรือว่าสัตว์โลกทุกชนิดก็มี ความโลภความต้องการความอยากได้อยากเป็นอยากมีอยากมีความสุข แต่ที่ว่ามนุษย์ต่างจากสัตว์โลกอื่นๆเพราะเราต้องเข้าใจและดำเนินชีวิตด้วยหลักปรัชญาด้วยความคิดด้วยสมองด้วยจิตวิญญาณด้วยจิตสำนึกซึ่งสูงกว่าสัตว์โลกทั้งหลาย การใช้ชีวิตมันมีสองมิติ มิติทางโลกกับมิติของจิตวิญญาณ คำว่าจิตวิญญาณนี้ลึกซึ้งลึกซึ้งมากๆนะครับจิตวิญญาณเนี่ยคือสิ่งเดียวที่จะรับรู้ความทุกข์ความสุข จิตวิญญาณคือสิ่งที่จะรับรู้ความทุกข์ความสุข สมอง เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งของมนุษย์คือการคิดคำนวณซึ่งสมองของมนุษย์เนี่ยทางนักวิทยาศาสตร์ได้สรุปว่าเซลล์ของสมองหรือว่าการพัฒนาสมองของมนุษย์นี้ ดีเลิศประเสริฐศรีกว่าสัตว์โลกทั้งหลายแล้วเราก็เลยหลงประเด็นว่าเราเป็นสัตว์ประเสริฐเพราะเรามีสมองดีกว่าชาวบ้านเขาหรือว่าสัตว์โลกอื่นๆขอโทษนะครับดาบสองคม สมองนี้ส่วนหนึ่งไว้คิดคำนวณส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งไว้ memory ความทรงจำ ทุกอย่างมันจะมีมามีไปมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาถ้าเราคิดไปในทางที่ดีเขาบอกใจเป็นนายกายเป็นบ่าวใจก็คือใจก็คือสมองที่เราพูดถึงใจกันทั้งโลกเนี่ยนะครับ Love you all my heart แล้ว คำว่า heart คำว่าหัวใจคำว่า คือคำว่าสมองเราใช้ผิดกันทั้งโลกเลยแต่ความหมายคือความคิดจิตวิญญาณของเราซึ่งอยู่ที่สมอง ไอ้ heart หรือว่าหัวใจของเราจริงๆมันเป็นแค่เครื่องปั๊ม หัวใจหรือสมองเนี่ยนะครับคือเครื่องคิดคำนวณกับ memory ความทรงจำจะทุกข์จะสุขมันอยู่ที่จิตวิญญาณจิตวิญญาณนี้จะเป็นอมตะนิรันดร์กาลเราต้องเชื่อว่ามันเวียนว่ายตายเกิดมันไปจิตวิญญาณนี้ไปอยู่ที่ไหนที่นั่นก็เป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมาได้ มนุษย์ มีร่างกาย เพื่อที่จะประกอบกรรม ใจเป็นนายกายเป็นบ่าวคือใจที่ได้รับข้อมูลมาแล้วคิดคำนวณแล้วสั่งให้ร่างกายปฏิบัติหรือว่าก่อกรรมต่างๆก่อกรรมดี ก็ดำเนินชีวิตไปอีกรูปแบบหนึ่งคนรอบข้างก็จะมีความสุขตัวเราเองก็จะมีความสุขถ้าก่อกรรมร้ายเราอาจจะรู้สึกว่าเรามีความสุขชนะเขาได้หลอกเขาได้ต้มเขาได้รู้สึกว่าเราเก่งเราฉลาดคนที่ถูกหลอกถูกเราต้มก็จะรู้สึกว่าเราเป็นคนเลวมากเลยคันคบกับคนนี้ทำให้เราไม่มีความสุขพอรอบข้างเรามีความทุกข์ไม่มีความสุข เราก็จะสุขไม่ได้ นะครับ ความสุขความทุกข์จิตวิญญาณจะเป็นผู้รับรู้สมองรับรู้ไม่ได้ สมองถ้ามีความโลภก็จะใช้สมองไปในทางที่ผิดเป็นดาบสองคม คำว่าอิจฉาในภาษาพุทธนะครับภาษาธรรมะภาษา ที่ภาษาบาลีที่เราใช้กันในศาสนาพุทธเนี่ยมันก็เป็นคำภาษาอินเดียอิจฉาแปลว่าความต้องการภาษาอังกฤษอาจจะได้คำว่า want กับความโลภแปลว่า need แปลว่าสิ่งที่เราต้องการไม่ไม่ไม่มีไม่ได้เลย อิจฉาไม่ใช่ว่าอิจฉาริษยาคำว่าอิจฉาเป็นความแปลตรงตัวว่าเป็นภาษาอินเดียนะครับแปลว่าอิจฉาแปลว่าความต้องการ มนุษย์ทุกคนมีความต้องการความต้องการแปลว่า want ต้องการแต่ความคำว่า need นี่คือไม่ต้องการไม่ได้ คือไม่ต้องการคือถ้าเราไม่ได้เราจะทุกข์กับมันมากเลย เราพร้อมจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง ที่จะให้ได้มันมา คำว่า need หรือว่าคำว่าโลภเนี่ยคือความต้องการจนเกินพอดี จนเกินพอดีทำให้สมองสั่งว่าเราต้องทำทุกอย่างเพื่อจะได้สิ่งนั้นมา สิ่งที่ผมกำลังตั้งใจจะพูดนะครับในโลกนี้มันมีสองมิติ คนที่มีความโลภ ก็จะต้องการทุกสิ่งทุกอย่างให้ได้มาเพื่อความสุขแต่หลงไปว่าความสุขนั้น มันลึกซึ้งกว่าที่ เราจะต้องการแค่ความสะดวกสบายความสะดวกสบาย อร่อยรสชาตินะครับ มันเป็นความสุขที่ต้องการปัจจัยภายนอก ปิติสุข คือความอิ่มเอิบ จากความสงบ เป็นสุขที่ไม่มีสิ่งใดมาเปรียบเทียบได้นะครับทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดแก่มันเกิดแล้วมันก็ดับ ความปิติสุขมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในจิตวิญญาณและจะติดตามติดตัวเราไปตลอดทุกชาติภพได้ด้วยโดย ไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกความโลภทำให้เราประกอบกรรมชั่วประกอบกรรมที่ว่ามันเป็นผิดเป็นบาปได้การใช้ชีวิตที่แท้จริงเนี่ยผมถึงบอกว่ามันมีสองมิติ ในศาสนาของศาสนาซิกของเราเนี่ยนะครับก็แทบทุกศาสนาก็จะสอนถึงความทุกข์ความสุข เหตุที่จะทำให้เรามีความสุขอมตะนิรันดร์กาลหรือเกิดความปิติได้นั่นแหละ ผมขอชี้แจงว่าเน้นอยู่อย่างหนึ่งว่าเป็นความสุขที่ไม่ต้องการปัจจัยภายนอก ถ้าเราต้องการปัจจัยภายนอกมันก็คือได้มาแล้วมันก็เสื่อมสลายทุกอย่างมันเกิดดับไปเป็นเป็นอนิจจังนะครับ สิ่งที่ต้องการวิธีการที่เราจะได้มาทางให้ของได้ว่าได้วัตถุมาเนี่ยนะครับตามความต้องการหรือว่าความโลภของเราเนี่ยมันจะเกินพอดี มนุษย์เราสัญชาตญาณดิบก็คืออยากจะได้มีความสุขความสะดวกสบายเหมือนกับสัตว์โลกทั่วไปอยากได้ที่นอนที่สงบที่สบายนะครับอยากได้อาหารที่อร่อย บางทีเราอยากได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่ง จริงๆแล้วสมมุติผมยกตัวอย่างง่ายๆทุกวันนี้เราอาจจะแทบจะไม่ต้องใส่นาฬิกาเลยในโทรศัพท์ก็มีทุกบ้านทุกช่องมีนาฬิกาติดอยู่ แต่พอเราอยากได้นาฬิกามันก็เป็นความต้องการขั้นพื้นฐานนะครับแต่พอเราอยากได้นาฬิกาขึ้นมาไม่มีนาฬิกาไม่ได้เราอยากจะได้จนต้องไปขโมยเข้ามาต้องไปโกงเข้ามา ต้องไปใช้เล่ห์เหลี่ยมจะต้องไปดิ้นรนหาเงินซื้อมาให้ได้อยากได้นาฬิกาเรือนหนึ่งอ่ะมันมีตั้งแต่เรือนหนึ่งร้อยกว่าบาทสองร้อยบาทก็มีไปจนถึงเรือนหนึ่งเป็นแสนเป็นล้านก็มีถ้าเราอยากได้แค่ ดูเวลามันก็สามารถที่จะหาได้ โดยง่ายนะครับถ้าเราต้องการที่ว่ามีเครื่องประดับมีการปรุงแต่งหรือว่ามีเครื่องที่จะทำให้เราราคามันสูงขึ้นมาแล้วก็เราก็ต้องดิ้นรนหามันให้ได้มากขึ้นทำให้เราเกิดความทุกข์ถ้าเราไม่ได้มันมา บางครั้งเราต้องได้มันมาหามาจนได้จริงๆแต่พอได้ขึ้นมาแล้วตัวเองก็ทุกข์เพราะกว่าจะได้มามันลำบากบางคนได้มาด้วยการลักขโมย นี่คือปัจจัยภายนอกนะครับบางคนอยากจะได้บ้านใหญ่ หนึ่งในปัจจัยสี่ก็คือที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยจริงๆเนี่ยบ้านที่มีความสุขมันอาจจะไม่ต้องใหญ่โตบ้านที่มีความรักมีความเข้าใจกัน นะครับของสมาชิกในครอบครัวก็เป็นบ้านที่มีความสุขได้ ทุกคนต้องการบ้านที่มีความสุขแต่ถ้าเราหลงประเด็นเราก็อยากจะได้บ้านใหญ่บ้านโตมี เฟอร์นิเจอร์ราคาแพง พอได้เฟอร์นิเจอร์ราคาแพงบ้านใหญ่บ้านโตทั้งเสียภาษีทั้งกลัวขโมยขึ้นบ้านมันก็มีความทุกข์ติดตามมาค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาก็มากขึ้นไปอีกเพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างมีสตินี่นะครับ ก็จะสอนให้เรารู้ว่า ทุกวันนี้ การที่จะได้มาซึ่งสิ่งฟุ้งเฟ้อเกินความจำเป็นซึ่งตรงข้ามกับเศรษฐกิจพอเพียงใช้ชีวิตพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ย หลักปรัชญาข้อนี้นะครับทำให้เราเกิดความทุกข์ได้ตลอดเวลา คนที่ต้องการเพียงทรัพย์สมบัติเพียงเงินทองไม่ว่าจะได้มาด้วยวิธีใดก็ตามเราเรียก บุคคลที่มีความคิดอย่างนี้ซึ่งเป็นสังคมส่วนใหญ่ของโลกไปเสียแล้ว เราเรียก คนที่มีความคิดเหล่านี้ว่าพวกทุนนิยม ต้องการที่จะหาเงินหาทุนหาทรัพย์สมบัติกอบโกยให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วใครก็ตามที่กอบโกยได้แสวงหามาได้เนี่ยก็จะเข้าใจว่ามีความสุขซึ่งจริงๆแล้วมันกลับเป็นเหตุแห่งทุกข์ ตรงกันข้ามแนวทางของเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาเนี่ยนะครับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงปรัชญาชีวิตพอเพียงง่ายนิดเดียวนะครับคือ บุญนิยม เรารู้จักทำทุกอย่างให้บรรยากาศรอบข้างมีความสุข คนทุกคนที่อยู่รอบข้างเราจะเป็นสัตว์หรือจะเป็นคนเป็นมนุษย์บรรยากาศในบ้านก็ตามทำให้มันเป็นปกติสุขเราก็จะมีความสุขกับมัน อยู่ที่ไหนเราก็สุขได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกคนที่มีบุญจริงๆนะครับ มีความสุขได้โดยไม่ต้องมีปัจจัยภายนอกวิธีที่จะทำให้จิตใจสงบหรือว่าไม่ต้องการปัจจัยภายนอกเคล็ดลับวิธีหนึ่งซึ่งทุกศาสนาก็สอนแต่สอนด้วยวิธีที่ต่างกัน ผมขออนุญาตใช้คำภาษาไทยที่เรารู้จักกันมันไม่เป็นภาษาบาลีนะครับบาลีสันสกฤตเนี่ย มรณานุสติ วิธีเดียวที่กำจัดความโลภได้ถ้าเราเชื่อว่า ชีวิตเราสั้นลงไปทุกวัน เชื่อว่าชาติหน้าภพหน้ามีจริงผลบุญผลบาปมีจริงแล้วเราจะรู้ว่าเราควรจะใช้ชีวิตอย่างไร เราเปรียบเทียบว่าชีวิตนี้เป็นแค่ที่พักรถเมล์แล้วกันป้ายรถเมล์ เราอยู่ป้ายรถเมล์เราก็อยากจะมีที่กันแดดกันฝนอยู่ แต่มันไม่จำเป็นนะครับโลกนี้ทั้งโลกเปรียบเทียบกับป้ายรถเมล์ป้ายหนึ่ง มันไม่จำเป็นที่เราต้องไปติดแอร์ต้องไปปูพรมตอนที่เราอยู่ป้ายรถเมล์ ชีวิตที่จะต้องเดินทางจิตวิญญาณที่จะต้องเดินทาง อีกยาวไกลมหาศาลเราจะต้องไปและไปแน่นอนต้องทิ้งป้ายรถเมล์รถเมล์นี้ไปแน่นอน อย่าไปติดยึดกับอะไรมรณานุสติคิดอยู่ตลอดเวลาว่าที่ที่เราจะต้องไปยังอีกไกลมากเรามีสัมภาระเรามีเสบียงน้อยเท่าไหร่ติดตัวน้อยเท่าไหร่เราไป อยู่แบบไม่ต้องการความไม่มีความโลภนะครับ รู้จักวิธีใช้ชีวิตอยู่ณปัจจุบันให้สะดวกสบายสมกับสถานภาพ เป็นปรัชญาชีวิตที่ ลึกซึ้งมากๆทุกคนจะมีความสุขความสงบได้ความสุขอื่นเหนือความสงบไม่มี ความสุขความสงบที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ด้วยวิธีง่ายๆนะครับคือการปฏิบัติธรรมถือศีลมีมรณานุสติโลกทั้งโลกอาจจะดีใจฉลองวันเกิดแต่พระบรมศาสดาแทบทุกศาสนาเขาบอกว่าการเกิดคือมหันตทุกข์ ทุกชีวิตจะเน้นให้เราพระศาสดาทุกศาสนาสอนให้เราหลุดพ้น การเวียนว่ายตายเกิด เด็กทุกคน ร้องไห้เกิดมาคนรอบข้างตบมือดีใจ ทั้งๆที่เขาเกิดมาใช้กรรม นะครับเราเข้าใจแนวทางชีวิตแล้วเราก็จะรู้ว่า เปลี่ยนค่านิยมของทั้งโลกไม่ได้เราทุกคน ที่ฝักใฝ่ในธรรมและชมรายการมุมศรัทธานี้อยู่นะครับขอให้ตั้งสติว่าเราจะไม่เป็นมนุษย์ที่ใช้ชีวิตอย่างทุนนิยม เราจะใช้ชีวิตอย่างบุญนิยม เพราะสิ่งนี้จะนำพาติดตัวไปด้วยในทุกภพทุกชาติผ่านทางจิตวิญญาณที่รับรู้ความทุกข์ความสุขของเรา ถ้าเราคิดถึงทุนนิยมไม่มีแม้กระทั่งเม็ดทรายเม็ดเดียวที่เราจะนำติดตัวไปได้เราทะเลาะกันเราสงครามฆ่าฟันกันเรื่องที่ดินที่อยู่อาศัยมากมายมหาศาลเม็ดทรายเม็ดเดียวก็ไม่มีใครนำติดตัวไปได้ สิ่งที่จะติดตัวไปได้คือบุญของเราที่เราสร้างสมไว้ถ้าเราสร้างบาปไว้สิ่งนั้นก็จะติดตัวไปไปให้เรามีความทุกข์ติดกับจิตวิญญาณของเราในทุกชาติภพ ในเวลาอันจำกัดนี้ผมมีเรื่องที่จะคุยเยอะมากๆแต่ก็ขอสรุปนะครับ เรามาตั้งสติใช้ชีวิต อย่าง มีคุณค่าสร้างความสุขให้คนรอบข้าง ดีกว่าจะไปแย่งความสุขจากคนอื่นมาเข้าตัวเอง นี่คือ แนวทางของบุญนิยม นะครับหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเวลาจำกัดนี้ คงจะได้สาระประโยชน์ไปบ้างไม่มากก็น้อย คนที่มีบุญได้ฟังเรื่องดีๆนับว่าเป็นบุญอย่างยิ่งคนที่มีบุญมากไปกว่านั้นคือฟังแล้วเข้าใจ มากไปกว่านั้นคือฟังแล้วเข้าใจแล้วก็ยอมรับว่ามันถูกต้อง สูงที่สุดมีบุญที่สุดคือคนที่ได้ฟังได้เข้าใจยอมรับและนำไปปฏิบัติให้ได้ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าจากวันนี้ไปชีวิตของเราคงจะดีขึ้นพอกพูนไปด้วยบุญวาสนาที่มากขึ้นนำความสงบสุขสันติสุขทุกภพชาติที่เราจะต้องได้ไป เริ่มนับแต่วินาทีนี้ กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ